คลิปนี้จะพามาดูวิธีการเปลี่ยนล้อของกระเป๋าช่างภาพสุดฮิตอย่าง Pelican 1510 ใครใช้จนยางพังเหลือแต่แม็กเบิกอะไหล่ใหม่ได้เลย ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์ งานนี้ล้อใหม่อะไหล่แท้ครับ ถอดน็อตตัวยึดล้อซ้ายขวาตามตำแหน่งนี้ เพื่อความลื่นกว่าเดิมใครอยากจะ custom เอาล้อโรลเลอร์เบลดหรือล้อสเก็ตมาใส่กันได้นะครับ แต่อย่าลืมดูเส้นผ่าศูนย์กลางว่ามันต้องไม่เกินตัวเดิมมันนะครับ หมุนมาดูที่หมุดยึดล้อด้านใน หาอะไรแข็งๆมาตอกดูนะครับ จะทำให้ถอดหมุดออกได้ หมุดยึดแกนล้อเมื่อหลุดออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ นี่คือสภาพล้อเก่านะครับ เดี๋ยวจะเทียบล้อเก่ากับล้อใหม่ให้ดู ด้านซ้ายคือล้อเก่า ด้านขวาคือล้อใหม่ครับ เปลี่ยนล้อเสร็จใส่แกนล้อเข้าไป ต่อคืนให้เหมือนเดิม ไขน็อตเสร็จ ก็ใช้ได้เหมือนเก่าแล้วครับ อยากให้รีวิวตัวไหนให้ดูอีก ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับ และอย่าลืมกด Subscribe ขอบคุณครับ